ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับคลิปนี้อยู่กับเครื่องตัดหญ้านะครับอ่า สี่หนึ่งหนึ่งนะอ่าสองจังหวะนะครับเชือกดึงขาดนะครับผมนะ อ่าตัวนี้ก็ถอดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำ นอกอ่านอกสถานที่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเครื่องมือพิเศษนะครับ ในการประกอบกับนะครับก็จำเป็นต้องมีนะครับแข็งมากนะครับก็ตอบเม้นด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้จะมีแผ่นปิดนะครับเดี๋ยวเรา ตัดภาพมาที่การใส่เชือกเลยก็แล้วกันนะครับสอดเข้าไปด้านนี้ครับเพื่อนช่าง หมุนนิดนึงนะครับแล้วก็ ดุนดันเข้าไปนะครับแบบนี้นะแล้วก็ขมวดปมนะครับขมวดปมเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะ ใส่นะครับ เป็นแหวน นะครับแหวนรองนะครับจะปิดอยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง การที่เราจะเปลี่ยนนะครับเพื่อนช่างก็ต้องนำสปริงออกมาก่อนนะครับแหวนตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เวลาเชือกดึงขาดนะครับรุ่นนี้ก็คือ รุ่นปราบเซียนนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับวิธีใส่นะเราจะเอาตัวนี้นะครับมาสวมเดือยตัวนี้นะครับ หาจุดล็อกนะครับเพื่อนช่างอ่าดูนะครับ หาจุดล็อกนะครับเนี่ยแล้วก็ พอเราได้จุดล็อกแล้วนะครับคว่ำลงแบบนี้นะ ทีนี้ก็ใส่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ จะมีร่องอยู่นะ มีร่องอยู่เรากดตรงนี้ก่อนแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป อ่าจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับเพื่อนช่างนะ แล้วก็ใส่น็อตลงไปนะครับ อ่าเรากันก็พอตึงมือนะครับทีนี้เครื่องมือพิเศษเราก็จะทำงานแล้วนะครับเนี่ยครับ เราจะใส่ตัวนี้ก่อนนะ กดลงไปนิดนึงนะครับ ดันให้ให้ลงก่อนนะแล้วเราค่อยจะมาใส่ตัวนี้ พยายามดันนะครับดันให้เหลี่ยมนะครับ มุมที่เราคล้องไปจุดแรกนะครับดันให้เหลี่ยมลงไปนะครับแล้วก็ เอาตัว เอาเฟืองนะครับเฟืองนะเอาเฟืองดึงสตาร์ทมาสวมแล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษบิดแบบนี้นะครับเพื่อนช่าง บอกเลยนะครับว่าแข็งมากนะนะครับก็ใช้เวลา ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ผมว่า ทำยากมากนะครับผมนะ อันนี้ผมใส่ให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ขอมานะวิธีนะครับวิธีใส่นะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ข้อต้องแข็งด้วยนะครับ อันนี้หน้างานนะครับไม่มีตัวจับล็อกช่วยนะต้องใช้มือนะครับ ใช้มืออย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับหมุน หมุนตามเข็มนะครับ นะครับ หมุนตามเข็มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้านะครับตอนนี้เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้วนะครับ ด้วยเครื่องมือพิเศษอันนี้นะครับเพื่อนช่างนะ ทีนี้เราก็จะ จัดเรียงชุดสายนะครับ ก็ดึงดึงโยกโยกดูนะครับนี่ทำงานหรือเปล่านะ หมุนดูทีนี้ก็ ถ้าโยกดูหมุนดูนะครับทำงานปกติก็ นำสายนะครับม้วนกลับเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการตรึงสายนะครับ สายตัวนี้นะครับ อถอดออกก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเราจะมาใส่ที่ฝาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เอาออกนะ ทีนี้เราก็มาถอด ถอดปมเชือกก่อนแล้วก็มาสอดเข้าฝาครอบนะนะครับ เอามือดึงออกนะมาสอดเข้าตรงนี้นะครับ สำหรับวิธีเปลี่ยนนะใครไม่เคยทำนะครับก็ทำได้นะ แต่ก็บอกเลยนะครับแข็งมากนะครับสปริงลานสตาร์ทรุ่นดึงเบารุ่นนี้นะครับ รุ่นปราบเซียนนะ สปริงจะมีสองตัวนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถ้าเชือกขาดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็จะถอดยากนิดนึงแต่ก็ทำได้นะครับ สวมลงไปเลยนะจะมีร่องอยู่นะครับช่าง ตรงนี้ก็มีร่องเหมือนกันนะ เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย จะมีร่องอยู่นะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ถ้าเกาะนะครับ ถ้าเกาะแล้ว เขาก็จะให้ตัวนะครับเวลาหมุนนะครับจะเด้งกลับนะครับ ทีนี้ก็คล้องเลยนะ เอาเชือกคล้องเข้าไปก่อนนะครับ คล้อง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 จนกว่าปมเชือก เกือบจะหมดนะครับ คล้องไปเรื่อยๆนะ จะหมุนเลยก็ได้ นะ คล้องไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า รู้สึกว่าหนืดๆที่มือนะครับ ก็คือสปริงทำงานแล้วนะครับทีนี้ก็ ล็อกน็อตได้นะ ล็อกน็อตได้เลยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับจะมีร่องอยู่นะครับสำหรับใครที่จะใส่ เข้าไปที่ร่องก็ได้นะเชือกนะนะครับอันนี้ก็คือรายขั้นตอนนะครับ ทำงานนอกสถานที่นะครับนี่ เราจะเอา ตรึงแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่เพื่อนช่างจะหมุนปรับหมุนแบบนี้นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะแข็งเกินนะครับเพราะว่าปล่อยแล้วก็ ดีดตัวกลับดังปักปักปักเลยนะครับอันนี้ก็คลายออกอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ การทำงานก็ จบนะครับเพื่อนช่างเหลือ ประกอบกับนะครับน็อตสี่ตัวนะครับนี่ประกอบกับน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนช่างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะครับต้องการให้ ผมทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็พิมพ์นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ